เรา แม่มดทาท่านะคะ เราจะมาบอกว่า ถ้าคุณมองหา รายได้เสริม อยากมีรายได้ นะคะ เข้ามาแบรนด์แม่มดออนไลน์ เราพร้อมสอนพร้อมปั้น นะคะ แค่คุณยกผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ100 กล่อง แถมฟรี6 กล่อง นะคะ คุณเข้ามาเรียนฟรีนะคะ เกรดพรีเมียมมากเรียนในห้องประธานนะคะ พี่ทาท่าจะบอกนะคะ ถ้าคุณ ยก12 ลังนะคะ คุณได้ต้นทุนที่ราคาสุดคุ้ม คุ้มมากค่ะ แล้วเราแถมให้อีกนะคะ เราแถมให้ท่านอีก36 กล่อง นะคะ36 กล่องคุ้มไหมคะ คุ้มมากค่ะ มีเสื้อเจ อีก12 ตัว นะ แล้วคุณก็ได้ ขวัญถุงนะคะ จากท่านประธานครูแม่หนิงนะคะ พร้อมแหวนทองคำนะคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ ทักหาพี่ตาหรือพิมพ์คำว่าสนใจนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ หรือ กด ที่ข้อความของเราเลยนะคะ เรายินดีตอบกลับนะคะ พร้อมที่จะสอนวิธีการไลฟ์ การทำคลิปวิดีโอนะคะ จะจูงมือคุณ พาเข้าห้องเรียนนะคะ เจอหน้าท่านประธานนะคะ ครูแม่หนิง บอสวัฒนานะคะ ซึ่งตอนนี้ แบรนด์แม่มดออนไลน์ของเราปังมากค่ะนะคะ เข้านาง 12 ทุกวันนะคะ KPI ป้ายแดงด้วยนะคะ พี่น้อง นะคะ พี่ตาจะบอกว่าโปรสุดคุ้ม คุ้มจริงๆนะคะ คุ้มมาก ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ มีที่แบรนด์แม่มดออนไลน์ของเรา คุณจะได้เป็นหุ้นส่วนนั้น ทันที สนใจทักเลยค่ะ